ครแบบทำเป็นว่าแบบน่าสงสารอะไรเงี้ย เจ็บ แต่ว่าสู้เว้ยเจ็บ
ไม่ผมรู้ละวิธีถ้าไปต้องการละครอ่ะ
<laughs> เออ อืม
เอาฟิล์มเอ็กซเรย์ กับใบรับรองแพทย์อ่ะแปะหลังไว้ด้วย
ดู ดูไหมคะ เออ
<laughs> ไปไหนหาเสียงก็แปะหลังไปด้วย
แล้ว แล้วไปไปรับรองแพทย์สองไปด้วยเพราะว่าไปเข้าฉุกเฉินก่อน
เออ
แล้วหมอก็แบบอืมผมว่าไม่น่าโอเค ไปหมอกระดูกต่อ ก็เลยไปหาสองหมอ แล้วก็ได้ค้นพบว่าเออ
เออ
ก็คือนี่คือวิธีรักษาที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้ก็คือว่า ก็ถ้าจะต้องเดินก็คือใส่ walker boot ช่วย
คือถ้าสมมติเราไม่ได้อยู่บ้านหมายถึงว่าตอนพักผ่อนเราก็ถอดได้
อืม ถอดได้แต่ปัญหาคือว่าตอนนี้ขาซ้ายอ่ะเริ่มดีขึ้น แต่กลายเป็นว่า
ขาขวา
ขาขวามันเจ็บ เพราะว่าขาขวามารับน้ำหนักตรงเข่ากับตรงหน้าขา ก็เลยเหมือนย้ายเจ็บไปเรื่อยๆเวรกรรม
เดี๋ยวเดี๋ยวพอขาซ้ายหายขาขวาเจ็บ
เออ
หลังส่วนล่างเริ่มปวด
เออ
แล้วก็ย้ายไปที่สะบักแล้วก็คอคือ
นั่นแหละ จังหวัดนรกมาก
คือพอตอนแบบวันที่แปดอะใส่เฝือกถึงตั้งแต่คอลงมาเริ่มเธออย่างเงี้ย
<laughs> ใส่ลงไปเลย นอนลงไปเลยจ้ะ
ใส่ สไลด์เตียงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือสู้ตาย สู้ตาย
บรรยากาศเป็นไงบ้างผมถามหน่อยหลังจากที่ คือผมรู้สึกว่าตอนนี้บรรยากาศช่วงแรกที่เรามาคุยกันน่ะบรรยากาศยังไม่มีเนาะ
ใช่ใช่ยังยังแบบยังยังแบบว่า
เงาเงา
นิ่งๆอยู่เหงาเหงาอยู่
เออ
แต่ว่าเออแปลกแต่จริงก็คือว่าหลังจากที่มีการเปิดเผยรายชื่อคณะทำงาน
ตอนนี้อ่ะ อืม
ตั้งแต่เออเป็นแบบ เขาเป็นสัมภาษณ์ออนไลน์กันและต่างๆอะไรเงี้ยเปิดเผยรายชื่อผู้ที่ทำงานเป็นคณะทำงานเบื้องหลังของพรรคประชาชนออกมา มันก็เหมือนกับเริ่มมีกระแสฮือฮาในพื้นที่ลงไปก็จะมีคนแบบใช่
พื้นที่เขามีฮือฮาด้วยเหรอ
เธอฉันงงมาก ก็จะมีก็จะมีคนถามถึงคนนู้นคนนี้ว่าอ่ะเฮ้ยคนนี้มาด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยอ้าวเธอฉันนึกว่าแบบมันเป็นแค่ในกระแสออนไลน์นึกออกใช่ไหมแล้วก็ก่อนหน้านี้เวลาไปไหนอ่ะก็จะมีความแบบก็ยังมีนิ่งนิ่งๆตึงๆอยู่อะไรเงี้ยแต่กระแสที่มาพร้อมกันอ่ะมันก็มาพร้อมพร้อมกันกับคนที่แบบเออเข้ามาให้กำลังใจมากอดเรา
ทำไม
แต่ก็มีคนเหมือนตั้งป้อมมาแบบรอไหนคุยสิอะไรเงี้ย
อ่าอ่ามีไหมมีเจอแล้ว
เออมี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 แต่ว่าที่เจอส่วนใหญ่อะเราอะเราอยากเจอเพราะเราอยากคุยก็คิดว่าเออจะคุยจะอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นลักษณะที่ว่าพอเขาอย่างยกตัวอย่างเช่นมาถามว่าหามีว่าทำไมอะไรเงี้ยเราก็เดินตามเลยคุณแม่คะมันเป็นอย่างนี้ค่ะอะไรเงี้ยพยายามจังหวะที่จะอธิบายอ่ะเขาก็เดินหนี
อ่า
เขาก็เดินหนีไปเดินเดินไปทิ้งระยะนิดนึงแล้วก็ดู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 
แล้วก็เดินอีก
แล้วก็เราระวังเราก็แบบเออลากขาตามค่ะฉะนั้นก็ลากขาตามอ่ะคุณพี่คะรอก่อนค่ะคุณพี่แล้วเขาก็แบบดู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 เขาก็แบบเหมือนแบบ เดินทิ้งระยะไปอีกก็คือเหมือนเขาเขาไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขาไม่ได้ต้องการที่จะ แบบมาเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนมันเป็นในมุมเหมือนเขาแค่ต้องการมาแสดงวิสัยทัศน์เฉยๆป่ะ
อืม แต่ก็มีแต่ก็มีคนที่ฟังเช่นอย่างตัวอย่างเช่นอย่างตามร้านรวงร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วก็เขาก็จะแบบเออเขาที่เราเลือกนะแต่โหวตอนุทินคราวนี้เสียใจมากเลยนะแล้วบอก
อ่า อ่า